嗨，大家好，我係包仔 กลับมาพบกันกับ MiniPuey เหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับภาษาจีนกวางตุ้งทุกคน แล้วก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของวรรณยุกต์ในภาษาจีนกวางตุ้งนะคะ ก็มีน้องคนหนึ่งขอมาเนาะ ก็เลยโอเคจัดให้นะคะ คือยังไม่เคยพูดเรื่องวรรณยุกต์ด้วยนะคะอ่ะ อันนี้คือต้องขออภัยในความที่มันเล็กไม่ชัดนะ แล้วก็อาจจะเบี้ยวๆไปหน่อยนะคะ พอดีแบบสายตาเอียงมากๆเลยนะ บอกอย่างนี้นะคะว่าภาษาจีนกวางตุ้งเนี่ย มันมีทั้งหมด 9 เสียง 6 วรรณยุกต์นะคะ จิ๋วชงลิ่วเตี้ยว 6 วรรณยุกต์นะคะ แต่ไอ้3เสียงที่เหลือเนี่ยคือเสียงพิเศษ ซึ่งมันจะสะกดด้วยตัวอักษรที่เป็นตัวสะกด P T K นะ เดี๋ยวอันนี้ค่อยพูดถึงนะคะ ส่วนวรรณยุกต์ใน PTK เนี่ย มันก็อยู่ในทั้ง 6 ตัวนี้แหละนะคะอ่ะเพื่อความไม่เสียเวลา เรามาดูตารางนี้นะ เราจะใช้ตารางนี้เป็นหลักนะคะ อันนี้คือเสียงที่ 1 2 3 4 5 6 นะคะ ส่วนตรงนี้มันจะออกแนวภาษาศาสตร์สัจศาสตร์เนาะ อย่างเสียงที่ 1 ตัวเนี้ยนะคะ อันนี้เสียงที่ 2 3 4 5 6 อันนี้เป็นการไล่ระดับเสียงประมาณนี้นะ คือพูดไม่เป็นไม่รู้จะพูดยังไงดีนะคะอ่ะเรามาดูตัวจีนตัวแรกนะคะ ยกตัวอย่างตัวนี้ for an fun เราลองจับใส่เสียงวรรณยุกต์เสียงหนึ่งนะคะ ซึ่งเสียงที่ 1 ตามหลักสัทศาสตร์ เราจะออกมันเป็นเสียง 5 5 ก็คือเสียงลาบแต่เป็นเสียงสูงซึ่งจะออกเสียงว่า ฟัน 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 โอเค ต่อมาเสียงที่ 2 ครับ เป็นเสียงอะไรเอ่ย 3 5 จากกลางมาสูงวืดนะ คือถ้าใครได้จีนกลางก็จะดีหน่อย เพราะมันจะอารมณ์คล้ายๆกันนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวทุกคน เสียงภาษาไทยกับเสียงภาษากวางตุ้งมีความคล้ายคลึงกันมากนะคะ เราได้เปรียบ <laughs> อ่ะถัดมาเสียงที่ 2 นะ ฝัน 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 เห็นไหมคะ ลากฟืดอ่ะลอง 1 2 นะ ฟัน ฝัน โอเค ต่อมาเสียง 3 ฮะ เสียง 3 เนี่ยนะคะ ก็คือเสียงอันนี้ 3 3 คือเป็นเสียงลาบ แต่เป็นเสียงกลาง อารมณ์คล้ายกันกับเสียง 1 นะ แต่เป็นเสียงกลาง ฟัน ฟัน อ่ะ 1 2 3 ฟัน ฝัน ฟัน โอเคครับ ถัดมาเสียงที่4ฮะ เสียงที่4เนาะ ก็เป็นเสียงครึ่งหนึ่งนะ เสียงต่ำ เสียงต่ำ ถ้าใครได้จีนกลางนะทุกคน อารมณ์จะคล้ายๆกับเสียงที่3ยกตัวอย่างนะ อันนี้ภาษาจีนกลางนะ เห็นไหมคะ แค่ครึ่งเสียง แต่ในภาษาจีนกวางตุ้งเราไม่ต้องมีอีตรงอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือยกตัวอย่างนะ ตอนนี้นะ ฟัน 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 อ่ะ 1 2 3 4 ฟัน ฝัน ฟัน ฝัน โอเค ง่ายไหมเอ่ย ง่ายอยู่เนาะ โอเคฮะ ถัดมาเสียงที่5นะ เสียงที่5อารมณ์คล้ายกับเสียง2ทุกคน เห็นไหมคะ เนี่ย อันนี้เสียง5นะ อารมณ์คล้ายกันกับเสียง2 แต่ว่ามันจะจากต่ำเนี่ยไปกลางนะคะ ก็คือ2 5นะ ต่ำไปกลาง เอ้ยไม่ใช่2 5พูดผิด1 3 1 3 ตาลายทุกคนดูอย่างนี้แล้วตาลาย มองหน้าจอเรื่องนั้นนะคะ1 3อ่ะ เรามาฟังนะคะ ฝัน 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 อ่ะ 1 2 3 4 5 ฟัน ฝัน ฟัน ฝัน ฝัน โอเค เห็นไหมคะ ถัดมาเสียงที่6เสียงสุดท้ายนะคะ จะเป็นเสียงอะไรเอ่ย 2 2นะคะ 2 2โอเค เป็นเสียงต่ำ อารมณ์คล้ายกับเสียง1 3นะ โอเค ฟัง ฟัน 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 โอเคฮะ อ่ะ เราลอง1 2 3 4 5 6รวมกันนะคะ ผันเสียงนะ ฟัน ฝัน ฟัน ฝัน ฝัน ฟัน เอาแบบเร็วๆ ฟัน ฝัน ฟัน ฝัน ฝัน ฟัน งงไหมทุกคน แยกออกไหมคะเสียง แยกออกนะ อ่ะ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงอันนี้นะคะ จากแอป จะได้ยินไหมเอ่ย อ่ะ เสียงที่1นะคะ ลองฟัง
分分
ได้ยินไหมเอ่ย
粉
นี่เสียง2
粉分分
4
粉粉粉粉分分
แยกชัดไหมคะ แยกชัดไหมคะ จากแอปนะ ฟังอีกรอบนึงแบบ1 2 3 4 5 6นะคะ จะกดรัวๆ
分粉分粉粉分
แยกชัดไหมนะ อ่ะเรามาดูนะคะ เนื่องจากคือ ไพ่ก็คิดว่าบางเสียงเนี่ยมันมีอารมณ์คล้ายกันเหมือน1 3 1 3 6ใช่ไหมทีนี้เนี่ยไพ่ก็เลย อันนี้คือสมุดที่จดเอาไว้นะ ก็เลยแยกกลุ่มเสียงออกมานะคะคือนั่งคิดวิเคราะห์และเรียบร้อยเลยแยกกลุ่มเสียงออกมานะ ก็คือแยกออกมาเป็น3กลุ่มนะคะอันนี้ขออนุญาตดูเอกสารเนาะเพราะว่า คือตั้งใจทำจริงๆทุกคน เนี่ยตั้งใจทำมากนะคะ แล้วก็ ค้นพบว่าเมื่อกี้เราจะพูดเป็นภาษาจีนกลางคิดภาษาไทยไม่ออกค้นพบว่าภาษาจีนกวางตุ้งเนี่ย มันจะมีอารมณ์คล้ายๆกันกับเสียงดนตรีด้วยนะซอลลาทีโดเรมีฟาซอลลาทีโด นะอ่ะเรามาดูที่ไพ่พูดเมื่อกี้นะคะการแบ่งโซนของภาษา ของวรรณยุกต์พูดผิด แบ่งเป็น3กลุ่มนะกลุ่ม1ก็คือเพื่อแยกออกเป็นเสียง1 3 6นะคะเสียงที่1 3 6เนี่ยคือกลุ่มที่1นะ กลุ่มที่2ก็คือเสียง2กับเสียง5และกลุ่มที่3เนี่ยเป็นเสียงที่ง่ายสุดก็คือเสียงที่4นะคะอ่ะเรามาดูเสียง1 3 6นะคะ1 3 6อ่ะ โดยใช้ตัวอักษรตัวนี้นะเสียง1ก็คือ ฮอย ฮอยฮอยซ้ำนะคะฮอยซ้ำตัวนี้แปลว่าอะไร ดีใจมีความสุขอ่ะฮอยซ้ำ ต่อมาเสียงที่3ฮอยฮอย ยกตัวอย่างฉันไปกินข้าวอะไรคะหงอห้อยเสกฝาน ห้อยนี่เนี่ยห้อย เสียงที่เท่าไหร่นะเสียงที่6เสียงที่6เป็นเสียงต่ำนะคะเห็นไหม1 1 3 6 1 3 6ดูตารางเนาะ เสียง6เป็นเสียงต่ำยกตัวอย่างคำนี้ ฮา ฮา ฮายจามไหฮายจามไหก็คือสถานีถัดไปคือ นะคะอ่ะเราลองมาพูด1 3 6แบบเรียงวรรณยุกต์นะคะ ฮอยฮอยฮา ทีนี้เนี่ยพอไปค้นพบว่าเฮ้ยมันมีเสียงคล้ายกับเสียงดนตรีก็คือ คีย์อะไรลาโดมีนะเอาจริงๆเป็นคนร้องเสียงเพี้ยนมากลาโดมีอ่ะต่ำ กลางสูงนะถ้าผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ อ่ะเราลองมาฟังเสียงเป็นเสียงดนตรีนะคะ คือต้องสลับเสียงนะต้องบอกอย่างนี้ตอนแรกที่เราพูดคือ1 3 6ใช่ไหมทีนี้เราจะเปลี่ยนให้เป็น6 1 3นะคะตัวอักษรดังนี้ค่ะ ฮาฮอยฮอย เห็นความต่างไหมเอ่ยอีกรอบนึงนะ ฮาฮอยฮอย ฮาฮอยฮอย ฮาตัวนี้คืออะไรฮา一斬係開我開食飯ไอ้開อันนี้ก็คือ開心好開心ดีใจมาก ใช่ไหมคะไอ้ออกอย่างนะอันนี้คือกลุ่มเสียงที่1นะคะ โอเคถัดมากลุ่มเสียงที่2ที่เพื่อทำมานะคะก็คือเสียงที่2กับ5ไม่มีที่รองก็เลยถือไว้2 5นะคะจะเป็น เสียงแบบปื๊ด ปื๊ดนะเสียง2ก็คือจากกลางไปสูงเสียง5คือจากต่ำเนี่ยมากลางนะคะยกตัวอย่างเสียงที่2ก่อนนะก็คือคำว่าโห โห โห เสียงที่5ไหน ไหน ไหน คุ้นๆไหมคะโห ไหน ลองสลับ เปลี่ยนให้เป็นคำว่า ไหนโห อีกรอบนึงนะ ไหนโห ถ้าเราสังเกตเสียงโห มันจะสูงขึ้นไปนิดนึงไหนโห เห็นไหมคะอันนี้คือความแตกต่างของเสียงนะคะเสียง2กับเสียง5ไหนโห ถัดมาฮะเสียงที่เท่าไหร่ เสียงที่4นะคะก็คือกลุ่มที่3อันนี้ง่าย ก็คือเสียง ต่ำไปเลย ยกอย่างคำว่า เอียน เอียน เอียนที่แปลว่าคนนะคะ ผู้ชาย นามยัน นามยัน นามยันใช่ไหมคะ คนดีล่ะโหยันโหยัน โหยัน นะก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆทุกคนจ๋าแยกเสียงได้ยังนะคะเสียงในภาษาจีนกวางตุ้งเนี่ยจะประมาณนี้ แล้วก็ยังมีอีกนะก็ไปทำมาครับ ตัวเลขในภาษาจีนกวางตุ้งทุกคน จาก1ถึง9ก็คือมีทั้งหมด9เสียงนะที่เพื่อนพูดไปใช่ไหมคะ อ่ะเราลองมาฟังนะคะ3 9 4 0 5 2 7 8 6ฟังชัดไหมอะ นี่ เสียงที่1ก็คือ3 3เสียง1เสียง2เก๋า เก๋า3เก๋า เสียง4เอ้ยไม่ใช่เสียงที่4เสียงที่3 4 4 3เก๋า4เสียงที่4ก็คือเหล่ง เหล่ง 3940ถัดมาเสียงที่5 53940ต่อมาเสียงที่6อีอี394052อีก3เสียงที่เหลือที่พูดเมื่อกี้นะคะเอาสะกดด้วย PTK ก็คือ ชัด ชัด บาท หลก อีกรอบหนึ่งทั้ง9เสียง39405278 6ชัดไหมทุกคนนะคะก็ประมาณนี้นะคะใน วรรณยุกต์ภาษาจีนกวางตุ้งอันนี้ทำมาเต็มที่เลยนะคะเนี่ย คือแบบ จดเอาไว้อะนะเพราะเวลาจะ คือเพื่อเราจะอัดคลิปอะไรเนาะเพื่อก็ต้องแบบ จดเอาไว้เตรียมข้อมูล นะคะเพราะว่าคือเรารู้ไงใช่ไหมแต่พอเราจะสื่อสารถ่ายทอดออกมายังไงให้คนเข้าใจเนี่ย ต้องมานั่งคิดอีกจะทำยังไงเนาะให้คนเข้าใจก็มานั่งคิดเฮ้ยมันเหมือนเสียงดนตรีนี่หว่านะคะก็เลยเอามา ลองทำเป็นแบบอย่างนี้ดูนะคะ ขออนุญาตพูดอีกรอบนึงนะ ทั้ง6เสียง ทั้ง6วรรณยุกต์ในภาษาจีนกวางตุ้งนะคะเสียงที่1 2 3 4 5 6นะอีกรอบนึง ฟัน ฝัน ฟัน ฝัน ฝัน ฟัน นะคะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนโอเคสุดท้ายนี้นะคะเพื่อนก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะที่กำลังฝึกภาษาจีนกวางตุ้งถ้าผิดพลาดตรงไหนทุกคนสามารถบอกได้เลยนะคะคอมเมนต์บอกได้ว่าเฮ้ยอันนี้เพื่อออกเสียงผิดนะออกเสียงไม่ถูกนะหรือว่ายังไงก็สามารถบอกกันได้เนาะเพราะก็ ยังไม่เก่งเหมือนกันนะคะก็จะประมาณนี้แหละนะยังไงแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปวันนี้พอเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ